ทำนายี่สิบแปดไร่ไอ้มะลิจ้ะหนึ่งศูนย์ห้ายังไม่ได้ใช้โอทีได้สิบสี่เกียนก็เอาตัวนี้ไปฉีดอาทิตย์เดียวก็ฟื้นพอไปดึงดูแล้วรากมันขาวมันกินอาหารไปไกลแต่ไม่ต้องเสียดายนะลงทุนในนาได้อย่างเดียวทีไม่เคยได้พอใช้โอทีแล้วได้ยี่สิบแปดเกียนจ้ะผลผลิตเขาก็ดีมาได้เยอะกว่าตอนไม่ได้ใช้ถ้าใครได้ใช้แล้วจะติดใจนะ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี อยู่ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาพบกับเกษตรกรนะครับ ต้องบอกว่าเกษตรกรท่านนี้นะครับ ต้องเรียกว่าคุณแม่ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี มานานกว่า เจ็ด ปี ตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้ว ณ ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ ต้องบอกว่าเป็นเกษตรกรที่มีความเชื่อมั่น แล้วก็ใช้ โฟร์ทรี ใช้บูสเตอร์ แล้วเห็นผลผลิตที่ชัดเจนจริงนะครับ เรามาพบกับคุณแม่ที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เรามารู้จักเขาครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีจ้ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึง
บุญยก บุญยกมานะจักรจ้ะ
คุณแม่เป็นชาวนาอยู่ที่ท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ถ้า
นาที่แรกที่คุณแม่เล่าให้ฟังเนี่ยกี่ไร่นะ
ยี่สิบแปดไร่จ้ะ
ยี่สิบแปด ไร่ แม่ปลูกข้าวสายพันธุ์อะไรครับ
มะลิ
หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าใช่ป่ะ
หนึ่งศูนย์ห้า
หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ปลูกพันธุ์นี้ตลอดเลยเหรอ
ตลอดเลย
ไม่เคยปลูกพันธุ์อื่นเลย
ไม่เคยจากก็ทำมาไม่เปลี่ยนพันนี้อย่างเดียว
อย่างเดียวเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่จะรู้จัก โฟร์ทรี เนี่ย ยี่สิบแปด ไร่ได้ข้าวกี่เกวียนนะแม่
สามเกวียนสิบสี่เกวียนแค่นี้อย่างมาก
เออ สูงสุด สิบสี่ เกวียน ราคามันดีกว่าพันธุ์อื่นไหมแม่
ราคามันดีแต่เราไม่ค่อยได้เข้าเพราะเราไม่ได้เล่นอะไรใส่ปุ๋ยอย่างเดียว
อ่า อ๋อ ใส่ปุ๋ยหนึ่งฤดูการปลูกใส่ปุ๋ยกี่รอบอะแม่
สองรอบเอง
แต่ละรอบนี้สิบกว่าลูกใช่ป่ะ
เยอะกว่าลูก
สิบสาม ลูกเนาะ
สิบสามลูก
ยี่สิบแปด ไร่ สิบสาม ลูก สองรอบก็ตก ยี่สิบหก ลูก
จ้ะ
เห็นบอกว่าพอเริ่มรู้จัก โฟร์ทรี เนี่ย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนพฤติกรรมเลย
เปลี่ยน เปลี่ยน
ให้ปุ๋ยกี่ลูก จาก สิบสาม
โอ้
ลูก
สิบสามลูกหลักหนสองก็ลดลงมา
เหลือ
เก้าลูก
เก้า ลูก ก็ลดปุ๋ยไปครั้งละ สาม ลูก
จ้ะ
แล้วผลผลิตมันลดไหมแม่
ผลผลิตมันก็ไม่ลดอ่ะเพราะได้ยาไปแล้ว
อ๋อ
มันไม่ลด
เห็นแม่บอกว่าถ้าเกิดไปฉีดช่วงอะไรที่ฉีดยาคุมหญ้าแล้ว
ฉีดหญ้าแล้วเข้ามันเหลืองมันไม่โตแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็เอาไอ้นี่ไปฉีดนี่เข้ามันก็ฟื้นไหว
มันงาน เอานี่ไปฉีด กี่วันถึงได้รู้ว่ามันฟื้น
อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ ถ้าเกิดว่าโดนยาฆ่าหญ้าแล้วมันเหลืองเนี่ย
นะ เหลือง
ฉีดไปอาทิตย์หนึ่งฟื้นเลย
ฟื้น
แล้วพอถอนข้าวมาดูเนี่ยเห็นบอกว่า
รากมันขาว
รากมันขาว แสดงว่ามันกินปุ๋ยดีขึ้น
มัน พอมันดึงรากเข้ารากดำแล้วไม่ออกราก
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือความประทับใจของคุณแม่ยกนะครับ ก็คือลดปุ๋ยรอบละสามลูก สองรอบก็ลดไปหกลูก
จ้ะ
แล้วก็ถ้าปีไหนที่ฉีดยาคุมเลนคุมหญ้าแล้วข้าวมันอานเนี่ยเอานี่ไปแก้มันเขียวเร็ว
อันนี้เขียวเร็วอาทิตย์นึงเนี่ย
ฟื้นเลย
ฟื้น
แล้วหนึ่งฤดูกาลเนี่ยปลูกข้าวใช้เวลากี่เดือนนะแม่ของหอมมะลิเนี่ย
หอมมะลิก็หว่านแต่เดือนหกได้เกี่ยวเดือนสิบสองอ่ะ
ห้าเดือนนะครับ
เดือนสิบสองลอยกระทงแล้วเกี่ยว
ฉีด อ่าฉีด โฟร์ทรี ทั้งหมดกี่รอบอ่ะถึงเกี่ยวอ่ะตั้งแต่สามรอบฉีด
สามสามรอบ
โฟร์ทรี บูสเตอร์ สามรอบเลยนะครับ
สามรอบ
จากเคยได้สิบสามตันในยี่สิบแปดไร่ที่สูงสุดที่แม่ได้กี่ตันนะ
ยี่แปดเกียนมาสิบสาม
ปีที่แล้วได้กี่ตันนะ
นะ ยี่แปด
มันเยอะมากนะแม่นะ
แต่มันเยอะเขายังว่าทำไมได้เยอะจัง
เคยได้สิบสามนะ
ก็เราเกี่ยวยังบอกโอ้โหข้าวป้าทำยังไงก็ได้เมื่อวานมาดูแล้วโอ้โหไม่ต่างมาปีกายเลยเนาะข้าวสวยจัง
อืม
ออกแล้วรวงเข็ม
เพราะว่าก่อนใช้ โฟร์ทรี แม่บอกผมเองนะว่าได้แค่สิบสามเกวียน
สิบสามเกียนสิบสี่เกียนอย่างมาก
อ่าสิบสามเกวียนหรือสิบสี่เกวียนหรือประมาณสิบสามตันหรือสิบสี่ตันต่อยี่สิบแปดไร่แต่พอใช้
นั่น
โฟร์ทรี ใช้ชุดเนี้ยฉีดไปสามครั้ง
สามครั้ง
ข้าวเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบแปดเกวียนนะ
ปีแล้วแปลงโน่นเต็มที่เลย
เต็มที่เลยภูมิใจเลย
เอเขามาเก็บค่าเข็นค่าเกี่ยวป้าได้ต้องยี่แปดเกียร์นะก็ดูบินนี่
บินก็ได้มันมันโชว์มาเลยนะ
บิน บินที่โรงสีก็ซื้อ
อ่าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าจะเคยได้สิบสามเกวียนหรือสิบสามตันฉีด โฟร์ทรี สามครั้งต่อหนึ่งฤดูกาลนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบแปดเกวียนหรือยี่สิบแปดตันอันนี้ถือว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นสูงสุดเรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเท่าตัวเลยไหมแม่เงินที่ได้มาได้มากกว่าเดิมเท่าตัวเลยไหมแม่
เท่า
ครับปกติหอมมะลิมันเกวียนละหมื่นกว่าบาทเนาะ
ไว้ หมื่นสองหมื่นพันอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ามีความชื้นเยอะก็ไม่ได้
ก็ลงมาหน่อยนึงสี่ห้าร้อย
ลงลงมา ถ้าไม่มีความชื้นก็หมื่นสาม
หมื่นสามเมื่อก่อนก็ขายได้อะไรอ่ะสิบสามเกวียนก็ได้สักประมาณแสนห้าถูกไหม
แสนห้า
แล้วพอใช้ โฟร์ทรี อ่ะได้กี่แสน
เกียนละหมื่น
เงินมันเยอะขึ้นนะแม่เลยงงเลยถึงสามแสนไหมแม่
เออ ก็รู้หลานมันไปขายข้าวในหลานต้องไปด้วยว่า
หลานเก็บ <laughs> เป็นความสุขของเกษตรกรนะครับโทษนะแม่ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่
เจ็ดสิบสาม
ทำนามากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ยหลายปีแล้วพวกบ้านก็ไม่ขีดยาไม่ทำมีแต่ป้ากรีดคนเดียว
อ๋อเหรอ
กรีดผักบุ้งกรีดหัวคะน้าทำหมดทุกอย่าง
เก็บหญ้าเก็บหัวคะนาอะไรทำเองหมดคนเดียว
ทำมาเองนี่ก็กรีดเองหมดแต่แดงเถือกเลย
แข็งแรงนะเนี่ยเจ็ดสิบสามแล้วก็ผมเชื่อได้ว่าต้องเป็นคนที่แบบมีความคิดใหม่ๆแล้วก็สินค้าต้องได้มาตรฐานจริงแล้วก็ใช้มาเจ็ดปีนี้แม่ไม่เปลี่ยนใจไปใช้อย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่เปลี่ยนเขาชวนไปใช้อะไรตลาดน่ะ
ก็ไม่เอา
ก็เลย เออก็ไม่เอา
ฉันใช้อย่างนี้แล้วมีคนมาใช้ตามไหมเยอะไหมโอ้
เออ ตาม สามคนแล้วน่ะ
ย อย่างผมไปลงเยี่ยมพื้นที่เกษตรกรหลายคนก็รู้สึกแบบยินดีแล้วก็ชื่นชมเกษตรกรที่มีรายได้เพิ่มอย่างคุณแม่ก็รายได้เพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวนะครับช่วงสุดท้ายครับคุณแม่มีอะไรฝากกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่า โฟร์ทรี กับ Booster ของเราเนี่ยดียังไงทำไมคุณแม่ถึงใช้มานานถึงเจ็ดปีแปดปีเนี่ยแล้วก็สั่งเพิ่มอีกตั้งหลายกองเนี่ย
ปีนี้ต่างสามเลย
ฝากท่านผู้ชมนะครับบอกเลยครับ
โอทีใช้แล้วมันดีไงผลผลิตมันก็ดีน้ำหนักกันดีจังและเม็ดก็สวยสีข้าวสารมาเม็ดในมันจะใส
เออ
แข็งไม่หักใช้ดี
อืม ผมบอกโรงสีชอบด้วยนะครับ เม็ดใสเต่ง
เรา
แล้วก็ความชื้นต่ำใช่ไหม
เต็ง ต่ำ
ผลจากการใช้โฟร์ทรีและบูสเตอร์ผลิตภัณฑ์จากบริษัทนะครับ วันนี้ทางทีมงานเกษตรโฟร์ทรีต้องขอขอบพระคุณคุณแม่แล้วก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพิ่มพลังให้พืชเติบโต